สวัสดีครับทีนี้เราก็สู่ช่องเด็กดอนนะครับผม ตอนนี้เราจะไปซื้อ เสื้อหรือว่าซื้อของชำร่วยให้ครูนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับครูเลี้ยง KFC เรานะครับ เราเลยอยากจะตอบแทนนิดๆหน่อยๆนะครับ เราก็เลยออกตังกันนะครับ ผมไปดูกันเลยครับ ร้านนี้นะครับ H&M นะครับผม นี่ครับงบของเรา
โอ้โห ส่งมีแต่แบ่งเขียวแต่ลาบัดนี้
ไปเที่ยวไหมแนวนี้เลย
จังหวัด999
อันนี้1,500วะเพื่อน โอ้โห1,000
โอ้ยเฮียไม่ตอบสนองกับแบงค์เลยครับเนี่ย
ผมว่าเราน่าจะต้องเปลี่ยนร้านแล้วครับท่านผู้ชม
เฮ้ย
มีเงินจักบาทที่ว่านะครับ
เราอยากให้แพนกล้องไปทางนู้นมาก
เฮ้ย ไปใส่เย็นเลย
ว่าสวยไหมครับตอนนี้
สวยครับ
ครูจะตัวอ้วนนะครับ เราก็จะ อันนี้เขาจ่อยนะครับ เราจะไม่ซื้อนะ
เฮ้ย
ที่ไหนน่าไป นี่เขาอันนี้พัน
แต่เงินมีแต่แบงค์เขียวนะครับตอนนี้
H&M
ไปซื้อมอนเลยครับเพื่อน
ซื้อเสื้อให้ครูนะครับพ่อผมเห็น
ผมว่าเราแวะดูโทรศัพท์ร้านนี้ก่อนไหมครับ
ครูใส่ แต่เสื้อสีดำครับ
เฮ้ย จะ
เราแวะดูโทรศัพท์ร้านนี้ก่อนไหมครับ
แวะดูหรือแวะดูอะไรครับ
เวลาขาดความอบอุ่นจะได้นึกถึงพวกคุณครับ
เงินเนี่ย
นี่ครับ ตอนนี้เราจะไปเนี่ยครับ ตัวบักใหญ่เลยครับ เซลล์นะครับ เซลล์ หรือว่าเราเรียกว่าลดราคานะครับ ร้านนี้นะครับ ร้านยูนิโค โอ้ยสวยแบบนี้ก็สวยเนี่ย เป็นไงครับ คุณบุญญาคุณว่าสีไหนดีครับ
เพิ่นมักเที่ยวบอกว่า
เป็นมากกว่าหลาย ลองใส่บ่ได้ต้องใส่ XXL
ต้องเอาสีที่มันแบบ
เฮ้ยพอดีนี่คนจอยแล้วเออพอดีดิ
เบอร์ L น่ะ
แมนพอดี สวยเลยเนี่ย
ใส่ได้ดิ
ได้
XL
เกี่ยว
เตือนกู
จากสองตัวป่ะ
เขาตัวโกงของผมก็ถึงบ่มี
เบิร์ด
เศร้า มันไหนมาเหมือนไป ผมไม่ได้จักบาทแล้ว
นี่เลยเนี่ย XL
พวกหน่อยสีประมาณนี้สวย
สีแล้วไทยใส่ไปเที่ยวแหม่
เออสีนี่แหละ
บ่แม่นสีอำมงคล
สีนะสีนี่
เฮ้ยเดี๋ยวกูสีนี่ครับ แล้วใส่เสื้อบ่ดี
อย่ามันเปลี่ยนนะแล้วก็อย่าว่ามันเปลี่ยน
บ่เพื่อนมันบ่เป็นสีอันนั้นนี่ได้เนี่ย
นี่กูสีนี่ดีแล้วเพื่อนเนี่ยสีเนี่ย
แค่สี
สีเนี่ย
แค่สีนั้น
เออ ดีไหม สีนี่
เนาะสีผู้เฒ่า
แมนแมนแมน
เออมันขาวหมดมันเนี่ยผู้เฒ่าให้บ่มักเปลี่ยนกับที่ว่า
เบอร์ L ก็พอดี
ขาว
XL ว่า
XL พอดี
XL
XL
เออ XL
กลม XL นี่เลย
เอาไปเลยบอล
เอาไปเลย
ไปเลย ไปเลย
ตามมาครับคุณบุญญา
พุทธภาษาเสืออยู่เราใส่แบบนี้เอา ใช่
ไปรถ
เฮ้ยเราบ่เอาอันนี้เราบ่เอาอันนี้ นะครับคุณบอล
ครับกำลังจะมาจ่ายตังค์นะครับผมเขาไล่ผมมาจ่ายนะครับ ซึ่งผมก็ไม่เคยจ่ายเหมือนกัน เรามาดูความเอ๋อของเรานะครับ ที่นี่ก็มีบริการขายเด็กต่างๆ
โอ้ย
เดี๋ยวเราไปดูช่วงมอบให้ครูกันเลยนะครับ พร้อมแล้วก็ไปกล้องกล้องกล้อง
เราไม่หิวครับ
อันนี้นะครับ
กินไม่ไหวได้
คุณครูเลี้ยงเพิ่มนะครับเลี้ยงให้กับเพื่อนที่ยังไม่ได้กินนะครับผม ส่วนเพื่อนที่กินแล้วก็จะอิ่มแล้วนะครับ
ใครจะได้กินได้เป็นฝ่ายก็ไม่กิน ครับ ใครอยากกินบ้าง
กินโซ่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  กินโซ่กินโซ่ไอ้กินโซ่กินโซ่
ใครจะกินกับมัน
อร่อยมากครับ
แค่
ไว้เจอกัน EP หน้าว่าครูคนไหนจะเกษียณแล้วมาเลี้ยงอีกนะครับ
บายเดี๋ยวได้ บายเดี๋ยวได้
รออีกประมาณ10 ปี
น้ำอะไรเนี่ยสูนี่โทษโทษโทษ
สวัสดีนะครับผมเด็กดอนขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ
อยากข่มตานอนทั้งคืน แล้วฝัน